เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดครั้งสำคัญที่สุดในประเทศไทยนะครับตัวเลขณวันนี้ที่เพิ่มขึ้นกว่า 60 คนด้วยกันเนี่ยมี 12 รายที่เกี่ยวข้องกับการแพร่กระจายจากจุดเริ่มต้นคือที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราแห่งนี้นั่นแหละครับ โครงสร้างที่คุณผู้ชมเห็นณวันนี้เนี่ยด้านในเนี่ยจุคนเฉพาะผู้ที่เข้าเป็นแฟนมวยเนี่ยนะครับเข้ามาชมเนี่ย 5,000 คนด้วยกัน แต่ยังมีบรรดาเซียนมวยมีเจ้าหน้าที่กรรมการคนขึ้นมอบรางวัลในแมตช์เดียวกันกับที่คุณแมทธิวดีเนี่ยเป็นพิธีกรเนี่ยนะครับเข้าร่วมอยู่หลายคนด้วยกันตัวเลขแต่ระดับเกือบ 10,000 คน วันนี้อย่างที่เห็นครับสภาพเนี่ยปิดให้บริการจนไปกระทั่งถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ แต่จุดหนึ่งน่าสนใจครับวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านในเนี่ยปิดตายวันนี้เลยนะครับไม่มีการอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปได้ แต่ว่าจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ วันนั้นเนี่ย ตามข้อมูลรายงานที่มีการแถลงถึงจุดเสี่ยงของกระทรวงสาธารณสุขที่เกิดขึ้นจากสนามมวยนะครับผมพาคุณผู้ชมไปดูครับ ทางเข้าโครงสร้างของสนามมวยลุมพินีที่นี่เนี่ยทางเข้าจะมี3ทางด้วยกัน แล้วแต่ละทางเนี่ยโดยเฉพาะที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นจุดที่มีการใกล้ชิดกันระหว่างกลุ่มบุคคลที่เดินทางเข้าเวทีมวยด้านหน้า1จุดครับ นี่คือจุดที่2ครับที่สามารถเดินทางเข้าไปด้านในได้นะครับ อีกจุดหนึ่งอยู่หลังสำนักงานสนามมวยเวทีลุมพินีครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยมีทางเข้า3ทางด้วยกันและค่อนข้างแออัดสามารถสัมผัสใกล้ชิดถ้าไอจามใส่กันเนี่ยอยู่ในระยะรัศมีไม่ถึง1เมตรแน่นอนครับ จุดที่2อยู่ที่นี่ครับสำนักงานสนามมวยเวทีลุมพินีตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นโครงสร้างเป็นเจ้าหน้าที่ในการที่จะบริการต่างๆให้ความช่วยเหลือต่างๆไม่น่าจะเป็นจุดเสี่ยงแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ด้านนี้ครับจะเป็นสถานที่จอดรถเป็นอาคารจอดรถ มีพยานคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับว่าทุกครั้งที่มีแมตช์ใหญ่ มีการต่อยมวยแมตช์ใหญ่ๆเนี่ย อาคารจอดรถรถเต็มไปหมดครับ ค่อนข้างหนาแน่นแต่ด้านล่างของอาคารจอดรถเนี่ยเป็นห้องน้ำสำหรับผู้ที่เข้าชมแมตช์ใหญ่ๆนะครับจะมาเข้าห้องน้ำที่ด้านล่างแม้ว่าด้านในจะมีห้องน้ำก็ตามทีแต่ด้านในเนี่ยเป็นห้องน้ำของกลุ่มบุคคล VIP ผู้หลักผู้ใหญ่กรรมการหรือแม้กระทั่งนักมวย โดยด้านในนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3จุดเสี่ยงสำคัญนะ ที่น่าตกใจมากไปกว่านั้น มี1บุคคลครับที่ทำงานอยู่บริเวณโดยรอบแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในแล้วก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สนามมวยนะครับแต่มาทำงานบริเวณใกล้ๆนี้ให้ข้อมูลกับผมครับบอกว่าช่วงก่อนวันที่จะมีแมตช์ใหญ่คือวันที่6มีนาคมเนี่ยจริงๆที่เวทีแห่งนี้ มีการจัดแข่งมวยแบบปิดมาก่อนแต่สุดท้าย6มีนาคมกลับมาแข่งขันแบบเปิดอีกครั้งหนึ่งฟังเขาเล่าครั้งนี้ครับ
ปิดก็ไม่ให้แฟนมวยเข้าไปเลยก็มีแต่เฉพาะ นักมวยกับพี่เลี้ยงอย่างนี้มากกว่า
สนามนี่โล่งๆเลย
โล่งเลย
ที่นั่งไม่มีคนอย่างนี้
ใช่ใช่ครับใช่
เหรอ
ต่อยกันปกติ
มันเกิดขึ้นก่อนวันแมตช์ใหญ่
ก่อนครับ
วันที่ 6 มีนาใช่ไหม
ก่อนครับก่อน
โอ้โห
แล้วก็ แมตช์6 มีนานี่ก็ พอมีเรื่องปุ๊บก็เงียบเลยจากปกติคือผมไม่เคยเห็นคนเยอะอย่างนี้ไงปกติแล้วมาเมื่อวันแมตช์ที่6อ่ะคนเยอะจริง